สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับ เช่นเคยนะครับเราจะพาทุกคนไปพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเรากันบ้างนะครับในลีกต่างประเทศครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงลีกสหรัฐอเมริกาครับนั่นก็คือทางพรพรรณเกิดปราชญ์นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าพรพรรณนี่ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับที่ลีกสหรัฐอเมริกาในตอนนี้ครับในรายการ Athletes Unlimited นะครับซึ่งก็ยังไม่จบนะครับยังมีให้ดูแล้วก็ให้แข่งกันต่อครับในวีคล่าสุดนะครับพรพรรณก็อยู่กับทีมเฮนนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับเซตบอลให้กับเพื่อนๆได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับทำเอาคนในทีมนี่คือตบสนั่นมือมากๆเลยนะครับแต่ละลูกนี่คือตบฝังตบแบบเต็มข้อเลยทีเดียว ก็อยู่ทีมเดียวกันกับทางบอลเร็วทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ตัวหัวเสาอเมริกาหลายคนเลยนะครับสำหรับในวีคนี้ครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปดูไฮไลท์ช็อตเด็ดของพรพรรณนะครับเป็นจังหวะที่เรลลี่กันนานเลยนะครับโต้กันไปโต้กันมาครับแล้วก็มีจังหวะที่พรพรรณเนี่ยบินรับบอลนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเป็นการต่อจังหวะสองนะครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับช็อตนี้ของพรพรรณครับคือทุ่มสุดตัวมากๆเลยนะครับคือแบบแทบจะไม่ทันแล้วแต่ว่าพรพรรณก็พยายามบินไปเก็บบอลให้ได้ครับสุดยอดจังหวะนี้เลยครับมาดูกันนี่เลยครับทางเดลาครูสตีไปติดบล็อกครับแล้วก็โคจิมะยังเหนียวครับเดลาครูสอีกครั้งหนึ่งครับก็ยังไม่ตายครับพรพรรณจะยกให้หัวเสาตบไปก็ยังไม่ตายครับต่างฝ่ายต่างเหนียวนะครับบีหลังตบไปก็ยังเหนียวครับนี่ครับโอ้โหพรพรรณ คือ <laughs> พรพรรณคือไม่ให้บอลตกพื้นง่ายๆเลยครับ บินรับบอลเลยครับสุดยอดก็ต้องฟรีบอลข้ามไปครับแล้วก็ทางสีส้มเดลาครูสตบไปก็ยังไม่ตายครับ แล้วเป็นไงครับต้องฟรีบอลครับเดลาครูสเป็นฝ่ายของพรพรรณจะได้รุกแล้วนะครับพรพรรณยกให้กับหัวเสาตบไปก็ยังไม่ตายครับโคจิมะเหนียวมาก แล้วก็เดลาครูสนะครับก็ต้องแก้ไขเหมือนเดิมครับและลูกนี้ครับพรพรรณตบให้สามเมตรก็ยังไม่ตายครับเป็นการโต้กันนานมากและสุดท้ายก็คือจบครับโอ้โหเป็นแดนนี่ดริลนะครับตบจังหวะแรกเลยนะครับแล้วก็อัดบล็อกออกไปครับสุดยอดจังหวะนี้ก็เป็นทีมของพรพรรณนะครับที่ได้แต้มไปแล้วก็เอาชนะไปในเซตแรกครับสุดยอด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ครับคือเชื่อว่าถ้าใครเป็นกัปตันทีมเนี่ยก็น่าจะเลือกพรพรรณเป็นตัวเซตอันดับต้นๆของลีกของรายการนี้เลยครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในวีคต่อไปเนี่ยพรพรรณจะไปอยู่กับทีมไหนก็ต้องรอติดตามนะครับจะอยู่ทีมไหนเชื่อว่าพรพรรณก็ทำผลงานได้ดีมากๆอย่างแน่นอนครับ อย่างลูกนี้นะครับที่เราได้เห็นเป็นจังหวะเป็นจังหวะที่แบบไม่ให้บอลตกพื้นง่ายๆนะครับสุดยอด ก็อย่าลืมรอชมรอเชียร์พรพรรณกันต่อนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ